การทำกายภาพบำบัดนะคะ จะรักษาในผู้ป่วยที่มีอาการทางระบบประสาท ระบบกล้ามเนื้อและระบบกระดูก ในเด็กในผู้สูงอายุจะมีการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย สามารถเข้ามารับการรักษาทางกายภาพบำบัดได้ค่ะ สาเหตุที่เราต้องมาทำกายภาพบำบัดนะคะ จะมาจากการผิดปกติของการเคลื่อนไหว ส่งผลทำให้เกิดอาการบาดเจ็บของร่างกายในระบบต่างๆ ในส่วนต่างๆเนี้ยค่ะเราก็จะมาปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อลดอาการบาดเจ็บเหล่านั้น หรือแก้ไขความบกพร่องทางการเคลื่อนไหวให้ดีขึ้น จะช่วยในการฟื้นฟูบำบัดป้องกันส่งเสริม ในการเสริมสร้างกล้ามเนื้อของเราให้แข็งแรง หรือเพิ่มความยืดหยุ่นของกล้ามเนื้ออย่างเงี้ยค่ะ ผลเสียของการที่เราปล่อยให้กล้ามเนื้อเรามีความตึงตัวสูงๆ เกิดการไหลเวียนของเลือดนะคะไม่ดีส่งผลทำให้กล้ามเนื้อมีความตึงตัวทำให้มีการเจ็บปวดของร่างกายทำให้มีความผิดปกติในการเคลื่อนไหว ซึ่งส่งผลให้เรามีปัญหาในกิจวัตรประจำวันได้อย่างเงี้ยค่ะ ทางนี้เราควรทำกายภาพบำบัดตั้งแต่เนิ่นๆค่ะ ด้วยการเข้ามาปรึกษานักกายภาพบำบัดเพื่อสอบถามหรือประเมินแนวทางการรักษาออกแบบท่าออกกำลังกายให้เป็นต้นอย่างเงี้ยค่ะ ทาง MW นะคะ จะมีเครื่องมือเทคโนโลยีสมัยใหม่ก็คือเครื่อง EDIBA นะคะ จะเป็นคลื่นเสียงความถี่สูง ใช้ในการลดปวดของกล้ามเนื้อได้ ระดับลึกถึงเซลล์ เพื่อเร่งกระบวนการฟื้นฟู เร่งการรักษาให้หายเร็วขึ้น ลดการเจ็บปวดดีขึ้น มีการไหลเวียนของเลือดดีขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ เครื่อง EDIBA ก็จะสามารถใช้ได้ทุกเพศทุกวัยที่มีอาการบาดเจ็บจากการออกกำลังกาย บาดเจ็บจากการทำงาน หรือในกลุ่มออฟฟิศซินโดรมที่คนส่วนใหญ่ที่เป็นกันอย่างเงี้ยค่ะ ตัวนี้จะไม่มีผลข้างเคียงค่ะทำให้เกิดความรู้สึกสบายในขณะรักษาจะไม่มีความเจ็บปวด ใช้ได้ทั้งความร้อนและไม่ใช้ความร้อนในระยะอักเสบหรือเรื้อรัง เราก็สามารถรักษาด้วยเครื่อง EDIBA นี้ได้เลยค่ะทำให้เกิดการเร่งการฟื้นฟูของเซลล์ สามารถเข้ามาปรึกษาแล้วก็รักษาด้วยเครื่อง EDIBA นี้ได้เลยค่ะ